สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิว
หมากฝรั่งสก๊อตเทปค่ะ
ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็เลือกเป็นรส blue raspberry นะคะ สีฟ้าค่ะ จากร้าน
ที่ที่ทอยเทนค่ะ
นี่นะคะ หน้าตาหมากฝรั่งสก๊อตเทป
ว้าว เรามาแกะกันเลยค่ะ
ก็ที่ใส่นะคะ ก็อลังการมากเลย มีกากเพชรด้วยนะน้องฟิวมองดีๆ
อ๋อจริงด้วย
สีสวยมากเลยนะคะที่ใส่ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ
พี่ฟิงอย่าเพิ่งนะฟิลเหมือนแบบเห็นได้กลิ่นเนาะ อู้
กลิ่นราสเบอร์รี่ออกเปรี้ยวๆนะน้องฟิว
เหมือนสเปรย์เปรี้ยวตอนนั้นไหม
เหมือนมาก แต่ว่าที่แกะนะคะ เขาจะให้แกะตรงนี้ก่อน นี่
กลัวเปรี้ยวเปรี้ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขาดขาดขาด
ก็ต้องขาดอยู่แล้วแหละ
จริงเหรอ
แล้วก็แกะด้านหลังด้วย
เอาเหรอ ชิง
นี่
แกสวย
แกะแกะด้านด้านนี้
ปึ๊ก
โอ
ว้าว
้
อู้
อื
เออ
ม
เออ
อ่ะ
น้องฟิล์มให้เกียรติไว้ฟิล์มชิมก่อนเลย
ฟิล์มนะคะ ก็แกะออกมาแล้วค่ะ เหมือนสกอตเทปจริงๆเลยค่ะ ก็จะเป็นม้วนๆนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีที่ตัดสกอตเทปด้วยนะคะ
เหมือนสกอตเทปจริงๆเลย
ก็จะแบบแหลมๆนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ สีฟ้ารส blue raspberry นะคะ แต่ว่าด้านหน้าเขียนว่า sour นะคะ แปลว่าเปรี้ยว
อู้ ได้กินแล้วจะเปรี้ยวตาม
อุ้ย
<laughs> วืบดึงออกมา
นี่
<laughs> สุดยอด
อ่ะน้องฟิว <laughs> สุดยอด
<laughs> ว้าว
บอกแล้ว <laughs> เปรี้ยวไหมน้องฟิว
น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลเลย
ไม่เอาอีกนะ
อืม เปรี้ยวมากๆเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่หมากฝรั่งทั่วไปนะคะ เป็นหมากฝรั่งที่เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
แต่ว่าก็หวานราสเบอร์รี่นะคะ อืม
ตอนแรกนะคะก็จะเปรี้ยวก่อนเลยใช่ไหม
ใช่
ตอนหลังๆนะคะก็จะหวานอร่อยที่สุดเลยค่ะแปลกที่สุดเลย
แต่ว่าเคี้ยวไปนานๆนะคะ ก็จะหวานราสเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ วิธีการดึงออกก็ง่ายๆค่ะ
อู้ยาวมากๆ
พอดึงเสร็จนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะ หมากฝรั่งสก๊อตเทปนะคะ เปรี้ยวแต่ก็อร่อยนะคะ ฟิล์มกับฟิวชอบมากๆเลยค่ะ
ชอบมากๆเลยนะคะ
รสชาตินี่ก็หวานแล้วก็เปรี้ยวนะคะ น้องฟิวชอบไหม
ชอบตอนเปรี้ยวนะ
อร่อยมากๆเลยนะคะ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย